อื่นก็ได้ใจนะครับ อันนี้เป็นโซนที่เตรียมส่งไปขายนะนี่คือ มีเจ้าของหมดละที่เขาวางอยู่นี่นะมีคนจองหมดละอ่ะคำนี้มาดูด้านฝั่ง
ว่าถ้าบ่มีเขาจะจองนี่นะ
ผลิตเราครับ โซนเพศเป็นโซน โซนผลิตครับตอนนี้ทำงานของเราไปกินข้าวเที่ยงนะเนาะ กินแบบครับครับครับ ส่งไปรวมกับไปประกอบ
อ๋อ
บ่ใช่ส่งไว้เป็นเป็นเป็นตู้เป็นแกนละ
เป็นตู้ อ๋อ
นี่คือถอดฝาข้างถอดแผ่นบนแผ่นหลังไปประกอบเป็นตู้
อ๋อมาประกอบกันอ๋อ
ครับ
ของเราสมัยก่อนมันจะติดกันเลยนะ
ยกไปเป็นแกนกินกับขนส่งแกครับประเดี๋ยวนี้
อ๋อใช่ใช่ เออ
นี่มันเป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามละ
ต่างต่างสินค้ามาขายนะครับ ส่วนมากเขาจะมาแพะเออมาแวะพักที่สูงเม่น สูงเม่นแล้วก็ปล่อย มาต่างงัวต่างอย่างปล่อยออกหากินใกล้ๆบริเวณ อ่าม้า หรือว่างัวอย่างบางตัวที่
ความ เอียงไปทางวันตก เขา เขาห้องว่า เวลาโลกเขาหมุนเนี่ย มันเหมือนมันต้านเนี่ยครับการดึงดูดต้าน โลกเขาหมุนไปที่ก่อนปึ๊บอันนี้แรงต้าน จะหมุนไปที่ทางตรงข้ามกับ โลกหมุน อ่า ความเอียง
ด้วยงานของคนตัวโบราณมันมันเลี้ยง
โอ้
คนตัวเอียงธรรมชาติ
มันตามแรงมันสุดแล้วก็เอียงตามแรงโน้มถ่วงเวลาโลกเขาหมุนทุกวันเนี่ยเขายืนอยู่ที่เขาก็หมุนไป
ตอนแผ่นดินไหวมันกลายเป็นไร ตีมันเหล่านะ
เขา เอาคนเนี่ยครับเขาห้องว่าเทครัวนะ
ผ้าถุง
มาตัวเองครับก็จะเนี่ยมักจะมาเอาว่าอยู่รอบเมืองอย่างไทยพวนตุ่งโฮงนะครับบ้านทิน ไทยลือที่นี่ก็สันนิษฐานว่า เขาห้องว่า ถูกอันติดตามติดสอยห้อยตามมาเป็นโม แล้วก็มาตั้งชุมชนแต่ที่นี่ก็ถือว่ามีชุมชนอยู่เดิมละก็มาบูรณะวัด วาอารามนะครับ กวด
อืมบ่ใคร
เพื่อชิงรางวัล
บ่ใครฝากความหวังเลย
เงินหมื่นในการบรรจุแคปซูล
เออใครไงนะ
แสดงว่าเคยย่ำมาแล้วนะฝีมือนะ อ่า
ตอนนี้คณะกรรมการเริ่มจับจ้องและเริ่มนับถอยหลัง
โอ้
มันนั่นเป็นว่าสองร้อย
ปีตาบดหมูนี่นะ
อ่า
ร้อยสาวนี่ก็ครูนักศึกษาที่เป็นมา
หมูนี่เคยยะตานะ
อันนี้คือครับตีนี้ครับตาสีอย่างเดียวเองวะ
สอนนะนะ เจ้า อันนี้ครับตาสี แต่อันนี้แต่ที่อบรมมานั่นน่ะเป็นหมูนักศึกษาหมูนั่นเขามาสอน
เดี๋ยวก็ต้องหา
อันนี้เอาไว้นี่อย่างไร นี่เขาเอาไปตั้ง
ต้องขดไว้กัน
ประเภทแก้วน้ำอะไรอย่างนี้เนี่ยก็เออแก้วแก้วน้ำแก้ว
กาแฟ แก้วกาแฟ
เดี๋ยวครับไปยังบอกครบเสีย
เล็ดตัวผู้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไงครับ เพิ่งไปพานไปสองปีกว่า อีกประมาณปีก็น่าจะออกลูกแล้ว
ไอ้ยายากยากยากจะได้กับมันนะที่มันออกลูกหวยแล้วก็ออกดอก
อ๋อตอนนั้น เขาจะบตัดใบนะครับไอ้ทางทางที่ดีนี่ผมต้องผมต้องตัดใบเลย
ถ้าตัดใบมันเป็น
ปล่อยให้มันแห้งไปเลยครับถ้าตัดใบมันจะสะดุ้งคือว่ามันมันมันจะบ่ออกลูก
อ๋อ
ครับใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะออกนะครับ
ปล่อยมันแห้งเลย
ครับมีมะนาวมีพริกมีมะเขือนะครับปลูกไว้กินในภายในครอบครัว
ถ้าไข่จะทอดข้าวแตนเอาไอ้ไข่จะข้าวแตนไม่ครับก็
รอดูรอดู นี่ก็มันมีรักนะ
ไข่จะทอดข้าวแตนมันจะฟันแล้ว
เดี๋ยวกันนะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมการแสดง ในจื่อชุดที่ว่าฟ้อนเหล่าขานตำนานพระหลวง โดยกลุ่มอสมตำบลพระหลวง ขอเชิญรับชมได้เลยเจ้า
ลือมาเก่า ครูลังกา นักพัฒนาศิลปะมาเก่า พระครูปัญญาพิชัยได้เขียนเล่าไว้ในแผ่นดินเฮา ประวัติบ้านพระหลวงแต่เก่าเล่าขานอดีต สืบเจือเชียงแสนแดนดิน มาสู่ถิ่นเมืองแป้โกไส เดินตามไก่ข้ามดอยข้ามป่า ไตลือคือเผ่าพงพันธุ์มาอยู่ร่วมกันที่พระหลวงล้านนา บ้านเงี้ยวเพียวแบ่งวัดวาด้วยแห่งศรัทธาใหญ่ ไม่สักงานหัตถกรรม เชี่ยวชาญเป็นงานฝีมือ โอท็อปเรื่องลือพระหลวงเมืองแป การแลงพระหลวงเจิญมากับเขากับป่า สะอาดลำแต่พระหลวงเมืองแป ยินดีตอนฮับทุกท่านมาแอว
จังหวัดแพร่ได้อนุมัติงบประมาณ โครงการตามแผนพัฒนาจังหวัด นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ดำเนินการเป็นหน่วยดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ วันนี้กิจกรรมพัฒนาต่อยอดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งในการดำเนินงานนั้นมีกิจกรรมย่อยอยู่ห้ากิจกรรมนะครับแต่ละหมู่บ้าน กิจกรรมย่อยที่หนึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี กิจกรรมที่สองนะครับเป็นกิจกรรมการสร้างและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ให้ได้ จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยในวันนี้ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวบ้านพระหลวง จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์แนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวเรียนรู้วิถีชุมชนแบบ New Normal โดยการนำสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยวกลุ่มตัวอย่าง ร่วมทดสอบ เส้นทางการท่องเที่ยวเรียนรู้วิถีชุมชน ซึ่งบ้านพระหลวง ของบ้านพระหลวงเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้กล่าวเปิดตัวหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวแบบ New Normal ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
จังหวัด ท่านผู้แทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ท่านนายอำเภอสูงเม่น ท่านนายก พระหลวงท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องพระหลวง แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยว เขาบอก New Normal นะครับทำไมต้องหมู่บ้านท่องเที่ยวทำไมต้องเปิด เมื่อก่อนเรามองว่า ร้อยกว่าหมู่บ้านมั้งยี่สิบสามหมู่บ้านสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามหมู่บ้าน ปีนี้แพร่จะทำต่อยอดอยู่นะครับ อีกหกหมู่บ้านโดยใช้งบพัฒนาจังหวัด มาทำพีแรกคือผู้คนที่จัดการการท่องเที่ยว people เรื่องที่สองคือแพร่ไทย คิดดูกี่ร้อยปีแล้วนะครับไทยลึก เป็นเอกลักษณ์นะครับความเป็นอยู่ทั้งหลายฐานเรียนรู้ที่ท่านพาผมไปดูคือวิถีผู้คนของไทยลื้อ นะการใช้ชีวิตการนับถือพระพุทธศาสนาการแต่งตัวการกินอยู่ ของใช้ของทำมาหากินของไปนาไปไร่มีหมดตำราของบรรพบุรุษ นะครับที่สืบมายังลูกหลานก็คือมีการร่วมก็คือมีพระพุทธศาสนาเป็นหลัก นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจของที่นี่ ขายเป็นเป็น product นะเป็นสินค้าที่มีรากฐานมานานแล้วเป็นสินค้าที่มีร่วมและเป็นการจัดกิจกรรมโดยชุมชนนะครับก็ทำให้ชุมชนพระหลวงเนี่ยได้เป็นที่รู้จักนะครับของผู้คนนะครับในชีวิตครั้งหนึ่งได้มาถ่ายรูปกับพระธาตุเนิง นะคนก็บอกเนิงมันคืออะไรเนิงก็คือเอียง นะครับเวลาแผ่นดินไหวที่ไรเขาจะโทรมาถามนายอำเภอสูงเม่นทุกที นะว่า มีกระทบต่อพระธาตุเนิงหรือเปล่านะครับแผ่นดินไหว นะครับก็ ขออำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับบัดนี้ตัวหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวแบบ New Normal นะครับบ้านพระหลวงณบัดนี้ครับมีความสุขความเจริญทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจ้า ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
มายืนมายืนใครมายืน ระวังเวทีถล่ม
เจ้า
มามาท่านรองมาทางนี้
ห้า
ท่านรองอยู่นี่ท่านรองอยู่นี่
สี่ สามสอง หนึ่ง เจ้า พิธีเปิดหมู่บ้าน ของชุมชนท่องเที่ยวบ้านพระหลวงก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะเจ้าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะเจ้าท่านสวมหวังสมหวังพ่วงบางโพเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยว
กดไลค์หน่อยครับ เดี๋ยวนะครับยังไม่เสร็จครับ หนึ่งสองสามสวยครับสวยครับ หนึ่งสองสาม อ่ากล้องไหนเรียบร้อย